ถึงไหนฮะจอดแวะจอดแวะตลอดนะครับ อ๋อส้มอย่างนี้เหรอ อร่อยป่าวะต้องชิมป่ะอเล็กรู้ไหมอร่อยไหมอร่อย
อร่อยอร่อย
จริงเหรอ
อร่อย
โอ้ยเขาซื้อกัน3 โล3 โลเว้ย ฮะ จอดแวะก่อนนะครับ เอ้ย3 โล 100แปลกๆโอ้ เฮ้ยถ้า
3 โล 100ค่ะ
โอ้แม่นางค่าซื้อกลับไปด้วยดีกว่าเฮ้ยซื้อไปกินที่เนี่ยแหละ เนอะอันนี้ถ้าโอเคอเล็กเลือกเป็นใช่ป่ะ เอาเลย
เอาเลยค่ะ โอ้เกินแน่นอน
อ่า
อ่ะแถมไปลูกนี้แหละอ่ะอันนี้นะ
โอ้ ขายดีขายหมดนะคะ